การหารัศมีทรงกลมที่ได้จากการหลอมกรวยตันทำยังไงมาดูกัน
อ่าอันนี้จะเป็นโจทย์ลักษณะเริ่มต้นจากกรวยนะครับ กรวยตันนะกรวยตันตัวนี้นะครับ นะ โจทย์บอกว่ามันมีพื้นที่ผิวมาให้ นะอันนี้ก็คงเป็นรัศมีนะครับอันนี้ก็ความสูงของกรวยนะฮะ อ่าโอเค จากนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มาคือความสูงเอียงก็คือห้าส่วนหกอ่าก็คือ L ตรงนี้ ห้าส่วนหกนั่นเอง นะครับ ทำอย่างไรดีเริ่มต้นเดี๋ยวเราจะมาดูก่อนว่าเขาให้พื้นที่ผิวมา พื้นที่ผิวเกิดจากอะไร ก็จะมีพื้นที่ผิวข้าง มาบวกกับพื้นที่ฐานของกรวย ซึ่งพื้นที่ผิวข้างของกรวยเนี่ยถ้าคลี่ออกมากรวยจะกลายเป็นสามเหลี่ยมฐานโค้ง ส่วนพื้นที่ฐานจะกลายเป็นวงกลมรัศมี R นะครับ สูตรว่าไงครับก็ใช้ พาย r L บวกกับ พื้นที่วงกลมก็ พาย r ยกกำลังสองนะครับมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับมีค่าเป็น พายนั่นเอง นะครับ ก็พายตัดกันพายไปอ่าพายตัดพายนะครับเหลือหนึ่ง นะ อันนี้ก็จะเหลือ r คูณกับอะไรครับคูณกับ ห้าส่วนหกไปเราไม่รู้รัศมีนะครับเดี๋ยวต้องมาแก้สมการนี้ได้ r กำลังสอง นะเอาหกคูณตลอดแล้วกันนะครับได้ หก r กำลังสองบวกกับอันนี้คูณหกนะส่วนหายไปนะฮะเหลือ ห้า r ย้ายหนึ่งอ่านี่คูณหกได้หกนะครับ ก็ หก r กำลังสองบวก ห้า r ย้ายหกมาลบนะย้ายหกนี้มาลบ นะครับ ก็แยกตัวประกอบได้ไหม นะแยกตัวประกอบออกมานะครับ โอ้โหต้องมานั่งแยกประกอบอันนี้สอง สอง สามแน่นอนสอง สาม สอง สามเป็นหกนะครับแล้วก็อันนี้ทำไงให้มันได้หกนะ อะไรคูณกันได้หกเราก็ต่างกันอยู่ห้า ต่างกันอยู่ห้าใช่ไหมอันนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ดี อันนี้ต้องเป็น เก้า เก้า สี่ไหมอันนี้สาม สามมาสองนี่ได้เก้าอันนี้ได้สี่เออ พจน์สุดท้ายติดลบเพราะว่าเครื่องหมายต่างกันพจน์กลางเป็นบวกบวกต้องมากลบต้องน้อย งั้นบวกเก้าก็มาจากบวกสาม สามคูณสามได้เก้านะครับลบสี่ก็มาจากติดลบสองนะฮะลบสองคูณกับสองเป็นสี่โอเค นั้นรัศมีตอบอะไรครับรัศมีก็จะมีสองคำตอบนะครับจะจับแต่ละตัวเป็นศูนย์นะครับ ก็จากบวกเปลี่ยนเป็นลบสาม สองคูณก็คือสองหาร อีกตัวหนึ่งก็จากลบสองเปลี่ยนเป็นบวกสอง สามคูณก็คือสามหาร แต่รัศมีไม่มีทางจะติดลบได้ตัดทิ้งเลยครับ และรัศมีของกรวยเนี่ยก็คือสองส่วนสามไป นะครับจากนั้นนะครับเราจะไปหาอะไรหาความสูงนะครับหาสูงตรงของ ของกรวยเนี้ย เราจะใช้ทฤษฎีปีทาโกรัสนะครับนะด้านที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยจับยกกำลังสองคือ L จับเท่ากับด้านประกอบมุมฉากยกกำลังสอง h กำลังสองบวกกับ r กำลังสอง อ่าตัวนี้ L เราก็คือ สอง ห้าส่วนหกนะฮะส่วนหกยกกำลังสองไป ส่วน h ต้องการหารัศมีคือสองส่วนสามยกกำลังสองนะครับโอ้โหต้องมานั่งแก้สมการหาความสูงตรงนะฮะเพราะว่าความสูงตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นปริมาตรต่อไปนะครับ อันนี้ห้า ยี่สิบห้านะฮะยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หก หก สามสิบหกนะฮะตัวนี้ก็สี่ สองกำลังสองเป็นสี่ สามกำลังสองเป็นเก้านะครับ h กำลังสองนะครับ ย้ายสี่ส่วนเก้ามาลบเนี่ยยี่สิบห้าส่วนสามหกมาลบกับสี่ส่วนเก้า หาค่า h ออกมา อ่ะคอรนอก็คือสามหกนะครับอันนี้ก็เป็นยี่สิบห้าไป ส่วนนี้ก็คูณสี่หารสี่นะฮะเพื่อให้ได้สามหกนะครับสี่ สี่สิบหก ดังนั้นค่า h ตอบอะไรดีก็ถอด square root มาอันนี้ลบกันเหลือเก้านะครับยี่สิบห้าลบกับสิบหกเหลือเก้าส่วนสามหก เอ่อถอด root เหลือสาม สามหกถอด root เหลือหกคำตอบคือหนึ่งส่วนสองโอ้โหนะฮะ สนุกเลยแหละ สุดท้ายนะครับเขาต้องการอะไรครับเอากรวยมาหลอมเป็นทรงกลมสิบสองลูก แสดงว่าสิ่งที่เขาเริ่มต้นก็คือจากปริมาตรของกรวย สามารถเปลี่ยนเป็น ทรงกลมสิบสองอันนะกลายเป็นทรงกลม ปริมาตรทรงกลมนะครับ จำสูตรปริมาตรทรงกลมได้ไหม ปริมาตรทรงกลมหาจากสี่ส่วนสาม พาย R เอา R ใหญ่แล้วกันนะฮะ R ใหญ่ยกกำลังสามแล้วกัน แล้วก็ปริมาตรของกรวยก็เป็น เท่าไหร่นะ หนึ่งส่วนสามพาย r กำลังสอง h เอ่อเดี๋ยวเราแทนค่านะครับเดี๋ยวเราตัดทอนก่อนได้เดี๋ยวเราตัดทอนก่อนเอาส่วนสามเหมือนกันตัดทิ้ง นะฮะ พายเหมือนกันตัดทิ้ง นะฮะรัศมีของกรวยเท่าไหร่รัศมีของกรวยคือสองส่วนสาม สองส่วนสามยกกำลังสองคูณความสูงของเขาก็คือ เอ่อหนึ่งส่วนสอง เท่ากับสิบสองคูณกับสี่ หารัศมีใช่ไหมเขาต้องการหารัศมีของ ทรงกลมนะครับว่าเท่าไหร่นะครับ อ่าตัวนี้ก็เป็นสี่ส่วนเก้า นะสี่ส่วนเก้าคูณกับ หนึ่งส่วนสองอันนี้ก็สี่สิบแปดใช่ไหมย้ายมาหารนะครับก็หนึ่งส่วนสี่แปดไป นะนี่คือ r กำลังสามเดี๋ยวตัดทอนครับ เอา เอาสี่ตัดก็ได้ฮะ สี่อะไรสี่ สี่หนึ่งเป็นสี่ สี่สิบสองเป็นสี่แปด งั้นก็เอาเก้าคูณสองสิบแปด สิบแปดคูณสิบสองก็เป็นสองร้อยสิบหก นะครับนี่คือ r ยกกำลังสาม อะไรคูณกันสามครั้งได้ หนึ่งส่วนสองร้อยสิบหกนะฮะ r เดียวนะก็คือหนึ่งส่วนหกนั่นเองนะครับหนึ่งส่วนหกคูณกันสามครั้งได้หนึ่งส่วนสองร้อยสิบหกโอเค